4 เหลือ
เนี่ย มันจะแดงๆ
136 136 วันนี้ผมดูแล้วว่ามาเกินครึ่ง
ถ้ามันหมดแล้วก็กดใหม่
เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมพลจริงๆแล้ว ถ้าเรารวมพลกันจริงๆแล้วเนี่ย เรา เป็นหนึ่งใน12ตำบล ถ้า คู่แข่งที่สำคัญก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสองห้องเพราะว่า ดูถ้ามีกิจกรรมอยู่อำเภอแล้วอยู่ที่อำเภอแล้วเนี่ยของเรากับของหนองสองห้องจะคู่ขี้กันมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้ามีกิจกรรมอะไรที่อยู่ที่อำเภอหนองสองห้องของเราขอให้พี่น้องอปพรของเราเนี่ยถ้าไม่มีติดภารกิจจำเป็นจริงๆแล้วก็อยากจะให้ออกไปร่วมกิจกรรมด้วยกันเพราะเราจะเห็นความสำคัญตัวนี้หนึ่งสอง เขาจะเห็นว่า ศูนย์อปพรของอบต.โนนธาตุนั้นมีความพร้อมเพรียงกันเป็นหนึ่งเดียวกันมีอะไรสู้ด้วยกัน รับด้วยกันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะเช็คงบประมาณเกี่ยวกับ เครื่องแต่งกายดูว่ามีพอหรือยังถ้าพอแล้วเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่ เช็คดูว่า ปีที่แล้วใครได้มั่งปีที่แล้วผมนโยบายบอกว่าผู้หญิงถ้าเราไปเอา ซ่อนชายเสื้ออยู่ด้านใน ก็จะแต่งกายแล้วจะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ก็เลยเป็นเสื้อปล่อยชายเพราะฉะนั้นสุภาพสตรีคนไหนท่านไหนที่ ยังไม่มี เสื้อปล่อยชายก็ให้บอกมา ทีนี้อยากจะฝาก ผู้ที่ ไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรม กับ ศูนย์ของเราสักครั้งนั้น ต่อไปนี้ ต้อง เข้ามาร่วมแล้วเพราะว่าการเช็คชื่อส่งไปกับ หน่วยเหนือนั้น เราเช็คตามผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย เราคัดตามนั้นด้วยเดี๋ยวต่อไปถ้ามีเสนอความงามความดีเราก็จะไปพิจารณาผู้ที่ ช่วยเหลืองานทุกครั้ง หรือลดหลั่นกันลงมา พี่น้องอปพรครับ
ทายมาไก่หลายไขมันทางหลายตาใหญ่
เราทำความดีไม่ใช่เฉพาะ
ก็ซุ่มนาใหญ่ๆได้
สาธารณะเท่านั้น แต่ถ้ามี
เต็มกล่องหมดเลยเดี๋ยวนี้
เจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวช งานฌาปนกิจศพ ถ้ามีหนังสือขอมาที่ ศูนย์อปพรอบต.โนนธาตุของเรา เราก็ขอกำลัง
หน้าใหญ่โพด
ไปยังพวกท่าน บางท่านไม่เคยเห็นหน้าก็มาเลยอันนี้ ที่แล้วมาเราไม่ว่ากัน แต่ต่อไปนี้ การพิจารณาความดีความชอบเราจะดูตาม สมุดบันทึกที่ปฏิบัติหน้าที่ เดี๋ยวจะว่าผอ.ศูนย์ ประธานศูนย์ เลือกที่รักมักที่ชังไม่ใช่เราดูที่ผลงาน เราดูที่ผลงานเพราะฉะนั้นพี่น้องอปพรที่รักครับ ผมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อปพรอบต.โนนธาตุ เหลืออีก5 เดือน ผมก็จะหมดวาระ เป็นเพราะหมดวาระทั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมดวาระ กระทั่ง ผู้อำนวยการ ศูนย์อปพรอบต.โนนธาตุแต่ผม ได้แจ้งให้ที่ประชุมแต่ละ ประชาคมทุกบ้านแล้วว่าสมัยหน้าผมก็จะลงทำการแข่งขัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีกถ้าผมมีโอกาสมีวาสนาได้มาอยู่กับพวกท่านอีกผมก็จะพยายามพัฒนา เพิ่มทักษะ ให้กับอปพรของอบต.โนนธาตุ ให้มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะด้านใด ถ้ามีการฝึก เราจะหาครูฝึกมาทบทวน หาครูฝึกมาทบทวนเพราะว่า บางท่านฝึกมานาน อาจจะซ้ายหันขวาหัน อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมบอกว่า ไม่ขายหน้า เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตา ของศูนย์อปพรโนนธาตุของเราเช่นเราไป งานฌาปนกิจศพแต่ละแห่งก็ได้ยิน ผู้ที่มาจาก ต่างอำเภอต่างจังหวัดเขาบอกว่าอปพรของตำบลเราของอบต.เรามีความพร้อมเพรียง เป็นอย่างดียิ่งเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราปฏิบัติหน้าที่ไป เขาบอกว่าเทวดาเห็นความดีของเราแล้ว ถึงแม้ว่า ยังไม่ชัดเจนแต่ก็มีความหวัง ลางๆอยู่ ในเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่พูดออกไปแล้วเนี่ยผมบอกว่าได้ไม่มากก็ต้องได้น้อย หรืออาจจะได้ตามที่ อธิบดีกรมป้องกันภัยขอขึ้นไป ถ้าไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วส่งครม.แล้วอนุมัติตาม ที่ว่าคือ 1,200 บาทพวกเราทุกท่านทุกคนเนี่ย เราจะมีเงินเดือนประจำ แล้วก็เราออกเทสออกงานอีกอันนั้นเป็นค่าน้ำมันของเราเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ถ้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าได้มากได้น้อยพวกเราอย่าบ่นให้ชาวบ้านเขาได้ยินว่า เงินเดือนแค่นี้ไม่คุ้มกับที่เรามาปฏิบัติหน้าที่ เพราะทีแรกครั้งแรกเลยเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเราอาสาเข้ามา ในเมื่ออาสาเข้ามาแล้ว ผลพลอยได้ก็คือค่าตอบแทนที่จะให้มาคือผลพลอยได้ของพวกเราเพราะว่าถ้าทาง หน่วยเหนือไม่เห็นความดีของพวกเราไม่ให้พวกเราก็ยังไม่ผิดปากบ่นเพราะฉะนั้นถ้าได้ตามที่เสนอขึ้นไปหรือจะได้น้อยกว่านั้นพวกเราก็ไม่ปิดปากบ่นเพราะฉะนั้นก็วันนี้นับเป็น ครบรอบวันอปพรของประเทศไทยเราอีกครั้งหนึ่งก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่ของพี่น้องอปพรและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญคิดสมสิ่งใดก็จงสมปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง มีครอบครัวที่อบอุ่นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ภายภาคหน้าขอให้สมหวังทุกท่าน หมด ทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีแต่ความร่ำไรร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับ มันติดลำไรขายตำบักหุ่งกันเลยลำไม่ได้